เรื่องราวที่สอดแทรกการใช้ชีวิตแบบสมถะ รู้ทันความคิดเหนือคนทั่วไป ปลูกฝังให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ บทที่ 566 ลูกชายทั้งสามคนให้ของขวัญเสร็จแล้ว ช่วงวันถิงและช่วงหลงวีก็ได้ลุกขึ้นมาถึงตรงหน้าคุณท่านซ่ง ทั้งสองคนคุกเข่าลงในเวลาเดียวกันต่อหน้าคุณท่านซ่ง และได้หยิบของขวัญออกมาพร้อมกัน ลุงวีประกาศอยู่ข้างๆ หลานชายคนโตส่งลุงวีให้ภาพเนเจอร์เบอร์มาเจ็ตไอซ์1ชิ้นราคา 80 ล้าน ขอให้คุณท่านวาสนากว้างขวางอายุยืนยาว หลานสาวคนโตช่องวันถิง ให้ภาพฟีนิกซ์นอนพักต้นมะเดื่อหนึ่งภาพมูลค่า 70 ล้าน ขอให้คุณท่านอายุยืนและโชคดี แขกคนอื่นๆ พร้อมทั้งหมดก็ก้าวขึ้นไปข้างหน้าทีละคน ต่างก็ให้ของขวัญหรูหรา แม้ว่ามันจะไม่มีค่าเท่ากับของที่ตระกูลซ่งมอบให้ตัวเอง แต่ล้วนเป็นของขวัญที่มีค่า โดยทั่วไปแล้วจะอยู่ระหว่าง 10 ล้านถึง 30 ล้าน เวลานี้อู่ตงไห่และอู่ฉินก็ยืนขึ้น อู่ฉินถือของขวัญและอู่ตงไห่ก็มาถึงตรงหน้าคุณท่านซ่ง อู่ฉินมองดูยั่วยุเย่เฉิน ในใจเต็มไปด้วยการดูถูก อีกเดี๋ยวตัวเองก็จะให้ภาพถังหวงของแท้แน่นอน มีมูลค่าของขวัญสูงที่สุดของแขกที่มางานทั้งหมด ถึงเวลานั้นจะต้องดีกว่าเย่เฉินอย่างแน่นอน ทำให้เขารู้ว่าเขาและตัวเองห่างกันแค่ไหน เห็นได้ชัดว่าต่างกันราวฟ้ากับดิน คิดมาถึงตรงนี้ในใจของอู่ฉินไม่มีที่เปรียบภาพทำด้วยมือ อู่ตงไห่โค้งคำนับให้กับคุณท่านซ่ง จากนั้นเขาเดินไปตรงหน้าของคุณท่านซ่งยิ้มและพูดว่า คุณปู่ซ่ง นี่คือของขวัญที่ฉันมอบให้ ได้ยินมาว่าคุณชอบภาพของถังหวง ฉันข้ามวันข้ามคืนนำภาพถังหวงของแม้แต่จากตระกูลอูโดยเฉพาะ มูลค่าหลายร้อยล้าน ภาพพระจันทร์เสี้ยวบนน้ำแร่ หวังว่าคุณจะชอบ ลุงวีที่อยู่ด้านข้างรายงานเสียงดังทันที คุณชายคนโตของตระกูลอูมอบภาพพระจันทร์บนน้ำแร่หนึ่งภาพ มูลค่ากว่า100 ล้าน คำนี้เมื่อพูดออกไปแขกที่อยู่ในงานต่างก็มองมา ภาพของถังหวงมีอยู่ไม่มาก เป็นของชนิดที่มีราคา แต่ไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป ภาพวาดที่พบมากที่สุดอย่างน้อย 30 หรือ 40 ล้าน ระดับสูงนั้นราคาคงหาที่เปรียบไม่ได้แล้ว ภาพน้ำตกหลูซานของถังหวงเคยขายราคาสูงเสียดฟ้าถึง 3.6 พันล้าน แต่ในต่างประเทศและภาพนี้ ภาพพระจันทร์บนน้ำแร่ นอกจากนี้ยังเป็นสมบัติที่มีไม่มากของถังหวง เมื่อ 5 ปีที่แล้วภาพวาดถูกเศรษฐีลึกลับประมูลได้เกือบ 200 ล้าน จากนั้นมาก็ไม่ได้ยินข่าวเกี่ยวกับภาพพระจันทร์บนน้ำแร่อีกเลย คิดไม่ถึงว่าภาพนี้จะอยู่ในมือของตระกูลอู่ ดูเหมือนว่าเศรษฐีลึกลับที่ซื้อมันกลับมาในตอนนั้น คงจะเป็นตระกูลอู่ ภาพวาดนี้มีมูลค่า 200 ล้านเมื่อ 5 ปีก่อน ถ้าเอาไปประมูลในตอนนี้ขายได้ 300 ล้านไม่ใช่ปัญหา ถ้าโชคดีหน่อย 4,000 ล้านก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ คุณท่านทรงได้ยินคำนี้แล้ว อดไม่ได้ที่จะตาโต คิดไม่ถึงว่าตระกูลอู่จะใจกว้างขนาดนี้ ก็แค่ของขวัญวันเกิดเท่านั้นเอง คิดไม่ถึงว่าจะให้ภาพพระจันทร์บนน้ำแร่ ราคา 4,000 ล้าน เรื่องที่เขาชอบภาพถังหวง คนทั่วไปทั้งจินหลิงต่างก็รู้ แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ที่ตระกูลอู่จะไม่รู้ ครั้งนี้เอาภาพพระจันทร์บนน้ำแร่ออกมา สามารถพูดได้ว่าทำได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังไม่คำนึงถึงต้นทุน ดังนั้นคุณท่านทรงไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้นของเขาไว้ได้พร้อมพูดว่า คุณชายอู่ใส่ใจจริงๆ ภาพวาดนี้ตึงใจมานานแล้ว ชื่นชมมาก ไม่คาดคิดว่าคุณชายอู่จะเต็มใจมอบมันให้กับฉัน รู้สึกซาบซึ้งอย่างที่สุด อูชินได้ยินดังนั้นในใจดีใจเป็นอย่างมาก ฮ่าฮ่าฮ่า เดาใจไม่ผิดจริงๆ ตาแก่คนนี้หลงไหลภาพของถังหวง ตอนนี้เห็นภาพนั้นลูกตาแทบจะควักออกมาไม่ได้แล้ว แต่ว่าดูเผินๆเขาก็พูดอย่างนิ่งๆว่า คุณปู่ซ่ง คุณไม่ต้องเกรงใจ นี่คือสิ่งที่ผู้น้อยสมควรทำ พูดแล้วเขาก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่เย่เฉิน ถึงตอนนี้เย่เฉินยังไม่ได้มอบของขวัญ ตอนนี้ตัวเองมีของขวัญล้ำค่าที่สุดอยู่ก่อนหน้า แน่นอนว่าเขาคงจะเทียบกับตัวเองไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงเจตนายิ้มและพูดกับเย่เฉินว่า พี่เย่ ไม่รู้ว่าเตรียมของขวัญอะไรให้คุณปู่ซ่ง คุณปู่ซ่งชื่นชมคุณมากขนาดนี้ คุณคงไม่ทำให้คนแก่ผิดหวังหรอกนะ บทที่ 567 ในสายตาของอูฉิน ถังหวง ภาพวาดพระจันทร์บนน้ำแร่ วางไว้ตรงนี้ เย่เฉินเขาก็แค่ลูกเขยแต่งเข้าบ้านตัวเล็กๆ จะเอาอะไรมาเทียบกับตัวเอง ดังนั้นเขารู้สึกว่าครั้งนี้ แน่นอนว่าจะกดหัวเย่เฉินให้จมไปเลย กลายเป็นคนที่อยู่ในงาน ที่ทำให้แขกที่อยู่ในงานตกตะลึง และทำให้คุณท่านทรงชอบที่สุดในงาน ถึงอย่างไรในสายตาของอู่ฉิน เย่เฉินก็แค่ลูกเขยที่แต่งเข้าบ้าน สวะจนจน ไม่สามารถหาของขวัญอะไรแบบนี้ได้แน่นอน ดังนั้นไม่ว่าเขาจะให้ของขวัญอะไร ไม่สามารถเทียบได้กับภาพพระจันทร์บนน้ำแร่ที่ตัวเองให้แน่นอน ดังนั้นเขาจงใจพูดประชดออกมาว่า คุณปู่ซ่ง ฉันได้ยินมาว่าอาจารย์เย่อยู่ในแวดวงการหลอกลวงเรื่องความลึกลับของหวงจุ้ยมาหลายปี ช่วงเวลาที่ผ่านมาจะต้องหลอกลวงของดีมาไม่น้อย ของขวัญที่มอบให้คุณน่าจะมีค่ามากกว่าหลายร้อยล้าน จนกระทั่งกว่าหลายพันล้านเลยใช่ไหม พูดแล้วอูฉินก็หัวเราะเยาะเย่เฉินอีกครั้ง ของขวัญของฉันมูลค่าเพียง 3-4 พันล้าน เชื่อว่าของขวัญของอาจารย์เย่จะต้องมีค่ามากกว่าของฉันแน่นอน คุณท่านซ่งได้ยินคำนี้ขมวดคิ้วขึ้นมายิ่งทำให้ไม่พอใจอูฉิน สีหน้าบูดบึ้งขึ้นมา ไม่ว่าอาจารย์เย่จะให้ของขวัญอะไรกับฉัน ในสายตาของฉันล้วนล้ำค่า ทันใดนั้นอูฉินก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย คุณท่านซ่งนี่ถูกเย่เฉินวางยาอะไรกัน ในเวลานี้เอง เย่เฉินถูกเขาเรียกชื่อ สีหน้าเผยรอยยิ้มพร้อมลุกขึ้นมา ทุกคนต่างก็จ้องมาที่เขา อยากดูว่าเขาจะให้ของขวัญอะไรกันแน่ แต่ว่ากลับเห็นในมือเขาไม่มีของแม้แต่ชิ้นเดียว ลุกขึ้นมาก็ไม่เหมือนว่าจะมีของมีค่าอะไรบนตัว หรือว่าเย่เฉินคนนี้ คือต้องการจะเล่นลูกไม้ มือเปล่ากับคุณท่านส่งหรือ ถึงแม้ว่าจะให้ภาพวาดขนาดจะเอาไว้ในกระเป๋าไม่ได้แน่นอน แต่เย่เฉินสองมือว่างเปล่า นี่ทำให้คนส่วนใหญ่คิดว่าเขาไม่ได้เตรียมของขวัญแน่นอน แม้ว่าจะเตรียมของขวัญแล้ว เกรงว่าจะไม่มีมูลค่าอะไรเทียบกับภาพพระจันทร์บนน้ำแร่ของคุณชายอู่ไม่ได้แน่นอน คุณท่านส่งเอง ตอนนี้ก็ได้ตกใจมาถึงลำคอแล้ว ดวงตาของเขามองไปที่เย่เฉินตลอด ตาเห็นสองมือว่างเปล่าของเย่เฉิน เขากลับตื่นเต้นจนสั่นไปทั่วร่างกาย กลัวที่สุดก็คือ เห็นเย่เฉินหยิบกล่องของขวัญ หยิบภาพวาด หรือว่าหยิบของขวัญอื่นๆ เพราะว่านอกจากยาอายุวัฒนะแล้ว อย่างอื่นไม่อยากได้ ภาพพระจันทร์บนน้ำแร่ดีจริง เป็นการประดิษฐ์ตัวอักษรและภาพวาดโบราณ มันเป็นสิ่งที่เขาชอบมากจริง แต่ว่านั่นก็แค่ชอบเท่านั้น ถ้าคนกำลังจะตาย คุณเอาสิ่งที่เขาโปรดปรานทั้งหมดมาวางตรงหน้าเขาจะมีประโยชน์อะไร ในตอนนั้นในทางกลับกันว่ายอมให้สิ่งของทุกอย่างเหล่านี้แลกกับชีวิตแม้ว่าจะเป็นเวลาสั้นๆไม่กี่วัน ดังนั้นคุณท่านทรงหวังว่าอาจารย์เย่จะให้ยาอายุวัฒนะกับตัวเองสักเม็ด รอมานานแล้วอาจกล่าวได้ว่านั่นเป็นความคาดหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาตอนนี้ เวลานี้เย่เฉินเดินเข้ามาไม่ช้าไม่เร็ว มาถึงตรงหน้าคุณท่านซ่ง อูฉินไม่รอให้เขาพูดก็ได้ประชดว่าไอ้ยา ฉันว่านะพี่เย่คุณก็ขี้งกเกินไป วันเกิดของคุณท่านปู่ซ่งครบ80 ปีทั้งที คิดไม่ถึงว่าอะไรก็ไม่ให้ สองมือว่างเปล่ามาร่วมงาน เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยถามกลับว่า ใครบอกคุณว่าฉันไม่ให้ของขวัญอะไร งั้นของขวัญที่จะให้ล่ะ เอาออกมาสิ อูฉินพูดอย่างดูถูก คงไม่ใช่ไปซื้อของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆมานะ เลือกหยิบของง่ายๆใส่กระเป๋ามาละสิ คุณก็ไม่ดูหน่อยว่าของขวัญที่ให้ในวันนี้มีอันไหนน่าเกิน10 ล้านบ้าง <laughs> บทที่ 568 เย่เฉินมองไปที่เขายิ้มอย่างดูถูก ทันใดนั้นเขาก็หยิบกล่องไม้เล็กๆออกจากกระเป๋าเสื้อ เย่เฉินชี้กล่องเล็กๆ นี่เป็นแผงขายของข้างทาง ซื้อ5 หยวน ซื้อมันเพื่อทำยาอายุวัฒนะ เป็นยาไม่เหมาะที่จะเอาไว้ในกระเป๋าเสื้อ หรือว่าใช้กระดาษทิชชู่ห่อ อูฉินมองไปที่กล่องไม้ขนาดเล็กนี้ เขากล่าวทันทีด้วยความดูถูก ไอ้ยา เฮ้ย นี่มันของเล่นอะไร ของข้างทาง10 หยวนเหรอ เย่เฉินยิ้มพูดว่า คุณทายถูกแค่ครึ่งเดียว ได้ซื้อมาจากข้างทางจริง แต่ว่าไม่ได้ใช้เงิน10 หยวนซื้อมา ใช้เพียงแค่5 หยวนเท่านั้น ทุกคนตกตะลึงกับคำพูดของเย่เฉิน เย่เฉินไม่ได้จริงจังกับคุณท่านซ่งเกินไป วันเกิดครบรอบ 80 ปีของคุณท่านซ่ง คิดไม่ถึงว่าเขาจะให้แค่กล่องไม้ราคา5 หยวน แม้ว่าจะมีบางอย่างอยู่ในกล่องไม้นี้ก็ตาม สิ่งนั้นคงไม่ได้มีค่าอะไร ของที่มีค่าจริงก็คงไม่ใช่กล่องพังๆแบบนี้หรอก ดังนั้นหลายคนรอบข้างโห่ออกมาชั่วครู่ ก็แม้แต่ซ่งหลงวีก็ยังใช้มือกุมปาก ส่งเสียงออกมาเบาๆ เชอะ อูฉินถึงกับจับข้อผิดพลาดของเย่เฉิน พูดอย่างขุ่นเคือง เย่เฉิน ในสายตาของคุณไม่มีคุณปู่ซ่ง ให้ของเล่นขยะนี้ คุณมาที่นี่โดยเจตนาเพื่อค้นหาความแตกต่างใช่ไหม เย่เฉินไม่ได้สนใจเขา แต่เปิดกล่องไม้เล็กๆ เผยให้เห็นเม็ดยาอายุวัฒนะสีดำกลมอยู่ข้างใน พูดกับคุณท่านซ่งว่า คุณซ่ง นี่คือของขวัญที่ฉันเตรียมให้คุณ ได้ยาอายุวัฒนะมาโดยบังเอิญ หวังว่าคุณจะชอบ เหตุผลที่บอกตัวเองได้มันมาโดยบังเอิญ ส่วนใหญ่เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น เมื่อคุณท่านซ่งเห็นแบบนี้ ก็ตื่นเต้นไปทั้งตัว เขารู้สึกได้ถึงพลังงานที่พุ่งตรงมาที่ด้านบนของศีรษะ ลุกขึ้นยืนด้วยความตื่นเต้น คุณท่านซ่งเพิ่งจะลุกขึ้น ทั้งตัวสั่นอย่างรุนแรง ส่วนใหญ่เป็นเพราะเขาตื่นเต้น ตื่นเต้นมากจนไม่รู้จะทำอะไรดี ในความฝันยังปรารถนาให้อาจารย์เย่ให้โอกาสตัวเองเช่นเดียวกับซื่อเทียนฉี แต่ว่าโอกาสนี้มีค่ามากจนเกินไป ทำให้เขากล้าคิดเรื่องนี้ในใจเท่านั้น แต่ว่าแม้แต่ในฝันก็ยังคิดไม่ถึง วินาทีนี้ความฝันกลายเป็นจริง อาจารย์เย่ให้โอกาสตัวเองจริงๆเหรอ เมื่อเขาเดินไปหาเย่เฉินอย่างสั่นสะท้าน แขกในงานทั้งหมดจ้องไปที่เขา คนที่ไม่รู้จักเย่เฉินเหล่านั้น เมื่อเห็นคุณท่านตัวสั่นเดินไปหาเย่เฉิน ต่างก็คิดว่าคุณท่านต้องโกรธมากแน่ ไม่แน่ว่าในชีวิตนี้ไม่เคยได้รับความอัปยศอดสูขนาดนี้ เขามาทำให้เย่เฉินรู้ซะบ้างว่าอะไรเป็นอะไร จากนั้นค่อยไล่เขาออกไป อูฉินเห็นในกล่องนั้นก็แค่เม็ดดำๆเม็ดหนึ่ง ยาธรรมดาธรรมดามองไม่เห็นความวิเศษอะไร ดังนั้นเขาอดไม่ได้ที่จะพูดประชดว่า เย่เฉิน งานเลี้ยงวันเกิดคุณซ่ง 80 ปี คุณให้ยากระจอกกระจอกเม็ดเดียว นี่ไม่ใช่ยาเสริมพลังที่คุณซื้อจากข้างถนนใช่ไหม คนธรรมดากินเข้าไปจะไม่เป็นพิษตายเหรอ เย่เฉินไม่ได้สนใจเขาเพียงแค่อธิบายกับคุณท่านซ่งว่า ท่านซ่ง ยาอายุวัฒนะนี้มีชีวิตยืนยาว ปรับปรุงสมรรถภาพของร่างกายหลังจากรับประทานแล้ว คนสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานอย่างน้อย 10 ปี ชีวิตจะขยายไปอย่างน้อย10 ปี ได้ยินคำพูดนี้ อูชินอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวและเยาะเย้ย เย่เฉิน คุณคิดว่าคุณปู่ซ่งมีสติปัญญาเหมือนคนทั่วไป ที่จะถูกคนหลอกลวงอย่างคุณได้เหรอ ยาเสริมพลังที่มีฤทธิ์อายุรุนแรงสามารถให้คุณอายุน้อยลงไปได้ถึง10 ปี คุณกำลังทำเรื่องตลกระดับนานาชาติอะไรที่นี่ คนเยอะมากขนาดนี้เป็นคนโง่หรือไง แขกส่วนใหญ่ที่ไม่รู้จักเย่เฉินก็พยักหน้าทีละคน อายุน้อยลงกว่า10 ปี เอาอะไรมาพูด ใครจะเชื่อล่ะ แต่ว่าใครก็ไม่คิดไม่ถึงว่าคุณท่านส่งเดินมาหาเย่เฉินด้วยอาการตัวสั่น เสียงที่ คุกเข่าบนพื้นดังตึก ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เห็นฉากนี้ เหมือนถูกฟ้าผ่าทันที เกิดความโกลาหลขึ้นในห้องโถง บทที่ 569 ใครก็คิดไม่ถึงคุณท่านซ่งที่อายุ 80 ปี ว่าจะคุกเข่าให้เย่เฉิน ตามหลักแล้วคนหนึ่งที่อายุได้ 80 ปี พ่อแม่เกรงว่าจะได้เสียไปนานแล้ว แม้ว่าจะเป็นผู้ที่มีอำนาจมากแค่ไหน ก็ไม่คุ้มค่าที่เขาจะคุกเข่าให้ ยิ่งไปกว่านั้น คุณท่านซ่งยังเป็นผู้นำของตระกูลซ่ง ตระกูลซ่งเป็นครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดในจิ้นหลิง ผู้นำตระกูลอายุ 80 ปีของพวกเขา คิดไม่ถึงว่าจะคุกเข่าให้กับเด็กหนุ่มอายุ 20 กว่าปี นี่ทำให้ทุกคนไม่น่าเชื่อ อูฉินไม่น่าเชื่อเช่นกัน เป็นบ้าอะไรกัน ยาเสริมพลังเม็ดเดียว คุณท่านซ่งก็คุกเข่าแล้ว ทำไมคุณไม่บอกให้เร็วกว่านี้ ฉันจะได้เอาภาพ 3-4 พันล้าน เอาไปแลกกับยาเสริมพลัง พอที่จะคุณกินไปถึง 200 ปี อีกทั้งพวกเราได้ไม่ขอร้องให้คุณคุกเข่า คุณยกช่วงวันทิ้งให้ก็พอแล้ว เวลานี้สีหน้าต่างก็ประหลาดใจ การแสดงออกของช่วงวันถิงเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และเป็นความตื่นเต้นที่ไม่สามารถควบคุมได้ พ่อแม่ของเธอตายไปนานแล้ว คุณปู่เลี้ยงดูเธอจนโต เธอและคุณท่านซ่งมีความผูกพันลึกซึ้งมาก อีกทั้งยังเธอเคยได้ยินคุณปู่พูดนานแล้วว่า หมอเทวดาซื่อเทียนฉีได้รับโอกาสยาอายุวัฒนะ รู้ด้วยว่าคุณปู่ปรารถนาอย่างยิ่งที่จะได้รับโอกาสนี้เช่นกัน สำหรับช่วงวันทิ้งแล้ว เธอยังหวังว่าคุณปู่จะได้รับโอกาสนี้ สามารถมีชีวิตอยู่ได้ต่ออีกสัก10 ปีและมีสุขภาพแข็งแรง แต่ว่าตระกูลซ่งคนอื่นๆกลับไม่ได้คิดอย่างนี้ เห็นฉากนี้แล้ว ที่น่าหดหู่ที่สุดคือ ตระกูลซ่งหลานชายคนโตซ่งลงวี คุณท่านซ่งยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ยังไม่ได้ส่งมอบอำนาจให้พ่อตัวเองอย่างสมบูรณ์พ่อไม่สามารถควบคุมตระกูลซ่งได้อย่างสมบูรณ์คงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะกลายเป็นทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลซ่งในอนาคต ตอนนี้คุณท่านซ่งยังไม่ได้แจกจ่ายทรัพย์สมบัติด้วยดังนั้นไม่มีใครรู้ว่าเขาตั้งใจจะให้ลูกชายทั้ง3คนนี้มากแค่ไหนหลังจากที่เขาเสียชีวิตไม่มีใครรู้ว่าเขาจะให้สินทรัพย์กับช่งวันถิงเด็กคนนี้ที่ไม่มีพ่อแม่มากน้อยแค่ไหนถ้าหากว่าพ่อของซ่งลงวีไม่ได้ครอบครองตระกูลซ่งทั้งหมดงั้นตัวเองก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เลยดังนั้นเขาไม่ได้ต้องการให้คุณท่านซ่งมีอายุยืนยาวเกิน10 ปีเวลานี้คุณท่านซ่งคุกเข่าต่อหน้าเย่เฉินน้ำตาที่ตื่นเต้นอยู่แล้วไหลออกมา ใบหน้าของเย่เฉินมีรอยยิ้มเล็กน้อยวางกล่องที่บรรจุยาอายุวัฒนะไว้ในมือพูดเบาๆว่า ยานี้มีค่าอย่างยิ่งได้สูญหายไปจากโลกนี้นานแล้วดังนั้นฉันเตือนว่าให้รีบใช้มันหลีกเลี่ยงการเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด คุณท่านส่งรับกล่องไม้มาในใจตื่นเต้นมากทันใดนั้นทุกคนก็ตกตะลึงก้มหัวลงเคาะหน้าผากกับพื้นฝ่ามือของเขาหงายขึ้นหลังมือแนบกับพื้นพูดด้วยความจริงใจว่า ข้าน้อยชงจีขอโขกหัวขอบคุณอาจารย์เย่ที่ให้โอกาสนี้บุญคุณอาจารย์เย่ผู้แซ่ทรงไม่มีอะไรจะตอบแทนขอสาบานต่อเทพเจ้าทั้งเก้าที่นี่ฉันจะจงรักภักดีต่ออาจารย์เย่ตลอดชีวิต ในงานเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญไม่ได้เห็นกับตาตัวเองใครจะเชื่อว่าคุณท่านซ่งคุกเข่าให้กับชายหนุ่มโขกหัวยังใช้คำพูดเช่นนี้ที่ไม่เข้าใจมากที่สุดก็คืออู่ฉิน บทที่570เขารู้สึกว่าตาแก่คนนี้จะต้องแก่จนเลอะเลือนแล้วแน่ๆหรือไม่ก็สมองถูกคนทุบหัวมาไม่งั้นละก็จะโขกหัวคำนับให้กับเย่เฉินได้อย่างไรคุณท่านซ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอำนาจในงานนี้มีอำนาจมากที่สุดแม้ว่าตระกูลอู่จะแข็งแกร่งกว่าตระกูลซ่งก็ตามแต่ทรัพย์สินที่พ่อตัวเองสามารถควบคุมอยู่ถึงยังไงก็น้อยกว่าคุณท่านซ่งยังเป็นอาวุโสอีก มาดูแขกคนอื่นๆแม้ว่าพวกเขาหลายคนจะเป็นครอบครัวชั้นสองธรรมดาแต่อย่างน้อยทรัพย์สินของครอบครัวก็มีมูลค่ามากกว่า100 ล้านหยวนทั่วทั้งงานมีเพียงไอ้คนจนเพียงคนเดียวคนจนนั้นก็คือเย่เฉินแต่ว่าคุณท่านซ่งยังจะคุกเข่าให้กับไอ้คนจนยังจะโขกหัวให้อีกมีสิทธิ์อะไร เย่เฉินเป็นตัวอะไรกัน คุณท่านซ่งทำไมถึงได้ลืมหน้าลืมหลังโขกหัวให้กับเย่เฉิน เปลี่ยนคำพูดเป็นโขกหัวก็ทำแล้ว งั้น นี่ไม่ได้หมายความว่าหลานสาวก็สามารถมอบให้ได้หรือ คิดมาถึงตรงนี้ อูฉินหดหู่ คิดมาถึงตรงนี้ อูฉินหดหู่ลึกๆในใจ หากบารมีของเย่เฉินไม่ดับลง ไม่แน่ว่าคุณท่านซ่งจะยินยอมยัดเยียดช่งวันถิงให้เป็นเมียน้อยเขา ดังนั้นเขากัดฟันแน่นพูดว่า คุณปู่ซ่ง คุณเชื่อไอ้คนจนๆนี้ได้ยังไง ยาบำรุงนี้ของเขาแค่ดูก็รู้ว่าซื้อมาจากหมอข้างทาง กอง5 หยวน ยาเสริมพลังอาจแค่10 กว่าหยวนเท่านั้น คุณอย่าได้โดนเขาหลอกเชียวนะ มิฉะนั้นถูกหลอกแล้วก็ไม่เป็นอะไร แต่ถ้ากินแล้วร่างกายทรุดโทรมจะต้องเป็นเรื่องแน่ คุณท่านส่งโมโหมองไปที่ทางอูฉิน พูดอย่างเย็นชาว่า คุณชายอู แม้ว่าคุณจะเป็นแขกของตระกูลซ่ง แต่อาจารย์เย่เป็นผู้มีพระคุณของฉัน มีบุญคุณที่ช่วยชีวิตและให้ชีวิตใหม่กับฉัน หากคุณยังกล้าที่จะพูดจาโอหังกับอาจารย์เย่อีก อย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจล่ะ อูฉินกระวนกระวายพูดว่า คุณปู่ซ่ง คุณแก่จนเลอะเลือนแล้ว หลอกลวงแบบนี้ คุณก็เชื่อเหรอ เวลานี้ช่งวันถิงได้ยืนขึ้นมา พูดด้วยความโมโหว่า อูฉิน คุณกรุณาพูดจาให้มีมารยาทด้วย อย่าได้โอหังนักเลย อูฉินขมวดคิ้วถามช่งวันถิง คุณท่านส่งเลอะเลือนแล้ว หรือว่าคุณก็เลอะเลือนด้วย ยาเสริมพลังขยะแบบนี้ ยกเว้นหลอกลวงผู้สูงอายุสมองเสื่อม ยังจะมีประโยชน์อะไร คุณก็เป็นถึงนักเรียนดีเด่นในมหาวิทยาลัยชั้นนำในอเมริกา หรือว่าคุณก็เชื่อคำหลอกลวงของเย่เฉิน แน่นอนว่าฉันต้องเชื่อ ช่วงวันถิงพูดโดยไม่ต้องคิด อาจารย์เย่พูดอะไรไม่ต้องสงสัยอย่างแน่นอน แต่ว่านาย ถ้าหากนายยังเจตนาหาเรื่องอาจารย์เย่แนบแนมคุณปู่ของฉัน ฉันจะให้คนลากนายออกไป คุณ อูฉินหมดอะไรตายอยากแล้ว นี่มันบ้าบออะไรกัน ยาเสริมพลังเม็ดเดียวทำให้คุณปู่ ตายายและลูกหลานของคุณเป็นง่อย นี่มันเล่นตลกอะไรกัน คุณให้กับฉัน ฉันยังขี้เกียจจะดูเลย ทำไมคุณยังถือว่าสิ่งนี้เป็นสมบัติ ฉันให้ภาพคุณราคา 3-4 พันล้านหยวน คุณท่านส่งก็แค่พูดขอบคุณ คนอื่นให้ยาเสริมพลัง คุณปู่ส่งคุกเข่าให้กับเขา แม่ง ถ้านับจากความคุ้มค่า คุณท่านส่งยังต้องคุกเข่าให้กับตัวเองเป็นเวลานาน จนไม่ต้องลุกขึ้นมาเลย เขากล่าวอย่างไม่พอใจ มา มา พวกเราให้คนในงานมาวิจารณ์หาเหตุผลกัน ตกลงยาเสริมพลังนี้มีค่าอะไรกัน จะเทียบกับภาพวาดพระจันทร์บนน้ำแร่ของฉันที่ให้ไป มีค่ามากกว่า พวกคุณตระกูลส่งมีสิทธิ์อะไรที่จะเกรงใจไอ้คนจนๆขนาดนี้ ทำกับฉันกับไม่มีความเคารพกันเลยสักนิด อู้ตงไห่เห็นลูกชายของเขาให้ของขวัญราคาแพงเช่นนี้ คิดไม่ถึงว่ายังโดนดูถูก ทนดูต่อไปไม่ไหวจริงๆ เขายืนขึ้น พูดด้วยเสียงฮึกเหิมว่า คุณอาซ่งแม้ว่าตระกูลซ่งของคุณจะเป็นตระกูลที่ใหญ่ที่สุดในจินหลิง แต่คุณไม่สามารถดูถูกลูกๆของตระกูลอูของผมได้ถูกต้องไหม มีอย่างที่ไหน คนอื่นให้ขยะชิ้นหนึ่งก็สามารถทำให้คุณก้มหัวคุกเข่าให้ได้ ลูกชายของผมให้ภาพพระจันทร์น้ำแร่ยังถูกพวกคุณต้อนรับด้วยความเย็นชา เรื่องในวันนี้ถ้าคุณไม่บอกผมว่าทำไม แล้วผมก็คิดได้แค่ว่าตระกูลส่งของพวกคุณมีเจตนาที่จะเป็นปรปักษ์กับตระกูลอูของพวกเรา คุณท่านส่งถือยาอายุวัฒนะอยู่ในมือ ตะโกนออกไปว่า อูตงไห่คุณเป็นถึงลูกชายคนโตของตระกูลอูกับปิดหูปิดตาเป็นกบในกะลา คุณคิดจริงๆเหรอว่ายาเม็ดนี้เป็นขยะ ฉันจะบอกคุณให้ ถ้าหากว่าคุณรู้ว่าสรรพคุณของยาเม็ดนี้ นอกจากนี้คุณจะคุกเข่าต่อหน้าอาจารย์เย่ขอร้องให้อาจารย์เย่มอบให้ อูตงไห่กล่าวอย่างเย็นชา ผม <laughs> ตลกจริง ปีนี้ผมอายุยังไม่ถึง60 ปี คุณคิดว่าผมเลอะเลือนเหมือนคุณเหรอ เย่เฉินมองไปที่อู่ตงไห่ที่เด็ดเดี่ยว และแสดงออกถึงการถากถาง ยิ้มเล็กน้อยพูดกับคุณท่านซ่งว่า ท่านซ่ง แมลงหน้าร้อนจะพูดถึงหน้าหนาวด้วยไม่ได้หรอก แมลงที่อยู่ไม่รอดถึงฤดูหนาว ไม่มีทางเชื่อหรอกว่าบนโลกมีน้ำแข็ง คนที่ไม่เคยเห็นเทวดาก็จะไม่เชื่อว่าบนโลกมีเทวดา เป็นคำเปรียบเปยว่าคนที่อยู่ในโลกแคบเหมือนกบในกะลา ความรู้ประสบการณ์น้อยไม่สามารถเห็นโลกกว้างได้ พูดมาถึงตรงนี้ เย่เฉินมีรอยยิ้มขี้เล่นพูดว่า ในเมื่อเป็นเช่นนี้ คุณไม่ลองทานยานี้ต่อหน้าทุกคนดู นอกจากนี้ยังเป็นการดีที่คนเหล่านี้จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงจากยาอายุวัฒนะ เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ